อ่ะมาสวัสดีครับมาหมุนรางวัลกันจากที่เลื่อนไปเมื่อวานตอน5 โมง ก็หมุนกันวันนี้แหละครับ นะท่านไหนจะได้รับไปก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยกับคัน Electa Nuvo 2 เป็นคัน2ท่อนนะครับเหนียวรับประกันผมลองงัดมาแล้ว ส่วนออกที่น้าท่านไหนก็ไม่ดราม่ากันนะครับหมุนรอบเดียว มีทั้งหมด42ท่านเดี๋ยวผมไปปักหมุดที่ชื่อนะใน ภาพคันที่ร่วมสนุกกันแล้วก็แปะลิงก์ Facebook ให้รบกวนนะก็เข้ามาตามลิงก์แล้วก็ inbox ชื่อที่อยู่จะส่งให้ผมด้วยนะครับ คันจะส่งประมาณวันพฤหัสหรือว่าศุกร์ก็น่าจะถึงประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ แล้วก็น้าจะหมดสิทธิ์ร่วมเข้าร่วมสนุกในคันหน้านะครับผมตามนั้นตามกฎกติกาเอามีข้อความเข้าด้วย ไปครับเดี๋ยวก็ ไปดูกันรอบเดียว30วิไม่ดราม่านะครับ มีคันหน้าให้ร่วมสนุกไปครับ อ่ะยินดีด้วยครับออกที่ชื่อนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับวทัญญู บางสุ วันหรือว่าบางสุวงครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับนะเดี๋ยวผมไปปักหมุดที่ชื่อนะแล้วก็ แปะลิงก์ Facebook ให้รบกวน inbox ชื่อที่อยู่จะส่งให้ผมด้วยนะครับ ก็น้าหมดสิทธิ์ร่วมสนุกกับคันหน้าในคัน Daiwa Exceller นะครับตามกติกาที่ผมตั้งไว้ก็ตามนั้นครับยินดีด้วยครับ ส่วนน้าท่านอื่นก็ ร่วมสนุกกันใหม่ครับคันหน้าเดี๋ยว แปะคลิปนี้เสร็จผมจะแปะในโพสต์ชุมชนเลยว่าน้าจะน้าท่านไหนร่วมสนุกก็ไปลงชื่อเหมือนเดิมครับกติกาไม่ยากแค่มาลงชื่อแค่นั้นพอแล้วเราก็มาหมุนกันแบบนี้ครับง่ายๆแล้วก็เจอกันตอนหมุนคันหน้าครับครับสวัสดีครับ